เสียงธรรมจากพระโอษฐ์108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก เรียบเรียงโดยพระมหาอุเทน ปัญญาปริทัต มัจฉริยะ ความตระหนี่ มันเหมือนเชือกเหนียว ผูกมัดจิต มิให้คิดในทางทาน เหมือนม่านหมอกที่บดบังสายตา มิให้มองเห็นความดีของการให้ คำพูดว่า คนโง่ให้ คนฉลาดรับ จึงหลุดออกจากปาก ซึ่งสื่อถึงความเป็นมิจฉาทิฏฐิ คนประเภทนี้ นอกจากจะหวงแหนทรัพย์ของตนแล้ว ยังคิดหวงแหนทรัพย์แทนคนอื่น มองว่าสูญเปล่า เมื่อเห็นเขาทำทานด้วยจิตศรัทธา อนุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา จัดเป็นบุญต้นทุนต่ำ ลงทุนเพียงน้อมจิต พลอยอนุโมทนายินดีเท่านั้นก็พลันสำเร็จ ดูสิ คิดไม่ได้ บุญกินเปล่า มาเกยตื้น ยังปิดหูปิดตาไม่รับ ช่างโง่เขลาแท้ สังคมแห่งการให้ไม่ยินดีต้อนรับคนมืดบอดแบบนี้ พิจารณาดูบ้าง ทานการให้ จาคะการเสียสละ ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายง่าย หากคนคนนั้นตระหนี่ถี่เหนียว แม้จะร่ำรวยล้นฟ้าก็ตาม ความตระหนี่มันกลายเป็นปราการกั้นอย่างแน่นหนา ถึงกับกล่าวกันว่า ดันอูฐเข้ารูเข็ม ยังง่ายกว่าให้เศรษฐีทำทาน การที่คนคนหนึ่งทำทาน หรือเสียสละ จึงเท่ากับชนะความตระหนี่ จิตอนุโมทนามิใช่เพียงพลอยยินดีกับทานของเขาเท่านั้น ยังพลอยยินดีกับชัยชนะเหนือความตระหนี่ของเขาด้วย นี่แหละคือดวงจิตที่งดงาม ไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นคนฉลาดหรอกหรือ อย่าคิดเป็นอื่นเลย จงอนุโมทนาสาธุเถิด ท่านมิได้สูญเสียอะไรเลย มีแต่ได้กับได้ นเวกทริยา เทวโลกังวะชันติ พาลาหะเว นะปัปสัต นันทิทานัง ทีโรจะทานัง อนุโมทมาโน เตเนวะโสโหติ สุขีปะรัตถะ คนตระหนี่ไปสู่เทวโลกไม่ได้ คนพาลไม่สรรเสริญทานเลย ส่วนนักปราชญ์อนุโมทนาทาน เพราะการอนุโมทนาทานนั่นเอง ท่านจึงเป็นสุขอยู่ในโลกหน้า คนตระหนี่ถี่เหนียวหน่วงเหนี่ยวทรัพย์ ยากจะลับสู่สวรรค์เมืองชั้นฟ้า คนพาลมักติฉินมัวนินทา มุ่งกล่าวหาทานนี้ไม่ดีเลย ส่วนปราชญ์ทานโมทนาเปล่งสาธุ มิได้ลุล่วงล้ำทำเปิดเผย คอยบันเทิงเริงรื่นอย่างชื่นเชย สุขเสวยอยู่โลกหน้า อัมพาพราย